ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลศาลาลำดวนนะครับอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ที่ดินนะครับถ้าเรามาด้านหลังของบัตรนะครับ จากตัวเมืองสระแก้วนะครับ จากตลาดสระแก้วโลตัสบิ๊กซีบกสนะครับ ออกมาจากตัวเมืองเลย 10 กิโลเท่านั้นนะครับ เข้าจากถนนสุวรรณสอนเส้น 33 นะครับ เข้ามาเพียงแค่ 4 กิโลนะครับ แต่เข้ามาด้านหลังของบัตรนะครับ ด้านหน้าของบัตรที่มองไปตอนนี้นะครับ ถ้าตรงไปก็จะออกไปตลาดศาลาลำดวนนะครับ ไปถนนเส้น 33 ถนนสุวรรณสอนนะครับ จากตรงนี้ไปเพียงแค่ 5 กิโลเท่านั้นนะครับ แต่จากตรงที่บัตรถ่ายตัวเนี้ยออกไปถนนลาดยางนะครับ ด้านหน้านี้ออกไปประมาณ 2 กิโลนะครับ ก็จะถึงถนนลาดยางนะครับ แต่ถ้าไปด้านหลังเนี่ยนะครับ ประมาณสัก 400-500 เมตร ก็ไปเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับ อันนี้เราอยู่นอกหมู่บ้านนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ 2-3 หลังนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ เราจะเข้าจากตรงหน้าของบัตรตรงเนี้ยนะครับ เข้าไปแล้วก็ขี่ตามทางสาธารณะเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่เลยที่เป็นสวนมันที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ สวนมันนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขี่รถรอบแปลงนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะขี่รอบแปลงได้หรือเปล่านะครับ แต่เป็นสวนมันนะครับโฉนดนส4จนะครับคุดแดงนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับโฉนด2ใบนะครับ รวมโฉนดแล้วได้45 ไร่ 2 งาน 29 ตารางวานะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนิดนึงนะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยนะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับโฉนดใบที่1 17 ไร่ 1 งาน 93 ตารางวานะครับ แล้วใบที่2 28 ไร่ 36 ตารางวานะครับ 17 ไร่กับ 28 ไร่นะครับ รวมแล้วได้45 ไร่ 2 งานกับอีก 29 ตารางวานะครับโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่บัตรมาร์คสีชมพูไว้นะครับ ไอ้ที่เป็นทางก็คือสีส้มๆนะครับ ที่บัตรทำสีส้มๆไว้นะครับ อันนั้นคือทางสาธารณะนะครับ รูปแปลงเราก็จะติดทางสาธารณะยาวเลยนะครับ เป็นสวนมันนะครับ สวนมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขี่รถเข้าไปชมนะครับ เพราะว่าถ้าเดินก็คงจะไกลมากนะครับ เดี๋ยวจะพาขี่รถเข้าไปชม นะครับ เราจะเข้าตรงเนี้ยนะครับข้าง อันนี้เป็น เพื่อนบ้านนะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับเราก็จะเข้าไป ตรงเนี้ยนะครับเป็นทาง สาธารณะนะครับเข้าไป นี่นะครับก็จะ เราจะเข้าจากถนนนะครับไฟฟ้า เนี่ยนะครับไฟฟ้าถนนไฟฟ้าเนี่ยเข้ามา ถึงที่เนี่ยประมาณสัก60 เมตรนะครับ เราก็ต่อไฟเข้ามาประมาณ60 เมตร ติดกับสวนยูคานะครับสวนยูคานี่เป็นของเพื่อนนะครับ เป็นของเพื่อน ที่ที่ต้องการจะขายนั้นก็คือสวนมัน นี่เลยนะครับ จะมีหลักเขตให้เราเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเป็นสวนมันสำปะหลังนี่เลยนะครับ นี่นะครับคือสวนมันหลักเขตก็ตั้งแต่เสาปูนตรงนี้นะครับ เสาปูนตรงนี้ นะครับแล้วก็ตัดตรงไป ด้านนี้นะครับจะตัดตรงไปตามทิวยูคานะครับมันก็จะเป็น คือแปลงที่เราต้องการจะขายเนี่ยคือสวนมันนะครับ คือสวนมันนี้เลยนะครับนี่นะครับสวนมันตรงเนี้ย นะครับด้านหน้าของบัตรนี่เลยแล้วก็ เดี๋ยวบัตรจะพาขี่รถเข้าไปชมเนี่ยครับสวนมันสวนเนี้ย นะครับเป็นที่โคก เสมอนะครับเป็นที่โคกเสมอปลูกมัน ไว้นะครับตอนเนี้ย ตรงด้านหน้าของเราก็เป็นสวนมะพร้าวนะครับ ต้องขออภัยนะครับ นี่นะครับเป็นป่ามันด้านซ้ายมือของบัตรเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับที่ต้องการจะขาย นะครับเป็นซ้ายมือที่เป็นสวนมันเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะสูงแล้วนะครับก็เป็นที่ดิน ลักษณะนี้เลยนะครับก็เป็นที่โคก นะครับเป็นที่โคก มีหลักเขตชัดเจนนะครับแล้ว นี่นะครับที่บัตรขี่รถตอนนี้นะครับอันนี้เป็นระบุเป็นทางสาธารณะนะครับกันทางสาธารณะไว้ หลักเขตที่ดินของเราก็ตั้งแต่เสาปูนเนี้ยนะครับทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นทางสาธารณะ นะครับระบุทางสาธารณะชัดเจนนะครับ ทางคุณลุงนะครับต้องการที่จะขาย นะครับต้องการที่จะขายด่วนนะครับ ก็คือแปลงสวนมันนี้เลยนะครับ นี่นะครับแปลงสวนมันเนี้ยนะครับ มันมองตอนนี้นะครับมันจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับมันเพราะว่ามัน ต้นมันก็จะสูงแล้วนะครับเดี๋ยวบัตรต้อง เดี๋ยวจะพาขี่รถรอบๆแปลงดูก่อนนะครับแล้วก็อาจจะเดี๋ยวจะพาเดินชมด้านล่างสักนิดนึงนะครับเพราะว่าก็ค่อนข้าง หญ้าจะสูงนะครับแล้วก็ต้นมันจะสูงแล้วด้วยนะครับ ครับนี่เลยหลักเขตก็มาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถพาเดินชมด้านล่างดีกว่านะครับ นี่นะครับบัตรลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ที่บัตรขี่รถเข้ามานะครับ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ขี่เข้ามานะครับ ทางสาธารณะแล้วก็ออกไปนิดนึงนะครับ ก็เป็น อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ เจ้าของตั้งไว้ไร่ละ200,000 บาทนะครับ อันนี้ต้องมาต่อรองกับเจ้าของโดยตรงนะครับ เพราะว่าห่างตัว อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วแค่10 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ขึ้นอำเภอเมือง ขึ้นอำเภอศาลาลำดวน โอ้อำเภอเมืองสระแก้วนะครับ ต้องขออภัยนะครับตำบลศาลาลำดวนนะครับอำเภอเมืองสระแก้ว นะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ อันนี้ นะครับ ห่างตลาดศาลาลำดวนตำบลศาลาลำดวน เพียงแค่5 กิโลเท่านั้น ถ้าเราออกไปด้านนี้นะครับ ออกไปหมู่บ้านไปเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ ที่มองเห็นนะครับ ห่างกันประมาณสัก 200-300 เมตรนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับ แล้วออกไป เราวิ่ง ขึ้นขวาไปขึ้นซ้ายไปนิดนึงนะครับ ก็จะไปออกถนนสุวรรณศรเส้น33นะครับ จากที่ดินตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณศรเพียงแค่4 กิโลเท่านั้น นะครับ แต่เราต้องวิ่งพอออกไปถนนสุวรรณศรแล้วเราต้องวิ่งขึ้นไป ตัวเมืองสระแก้วอีกนะครับ ประมาณสัก6 กิโลนะครับ ถ้าตีโดยรวมแล้วก็จากที่ดินตรงนี้ออกไปก็ประมาณ10 กิโลเท่านั้นนะครับ10 กิโลนะครับ ราคาไร่ละ200,000 บาทนะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ เป็นสวนมะพร้าวนะครับ เป็นสวนมะพร้าวลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงข้ามกับเพื่อนบ้านนะครับ เราก็เข้าตามทางสาธารณะมานี่ก็เป็นทางสาธารณะนะครับ กันไว้เรียบร้อย กันไว้ประมาณ6 เมตร นะครับ ตั้งแต่เสาปูนตรงเนี้ยนะครับมาหาเสาปูนอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ประมาณ6 เมตร ก็เป็นสวนมันสำปะหลังลักษณะเนี้ยนะครับ รูปแปลงนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยรูปแปลงอย่างเงี้ย นะครับ เหมาะสำหรับที่จะ ทำได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ทำได้หลายอย่างเลยทีเดียว แล้วก็ใกล้ตัวเมืองด้วย แล้วก็ใกล้ ราคามาต่อรองนะครับ เห็นเจ้าของบอกว่า ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง นะครับ ก็ลองมาต่อดูนะครับ 45 ไร่ 2 งานนะครับ29 ตารางวา ก็คือที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ราคาเจ้าของตั้งไว้ ไร่ละ200,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาจากเจ้าของโดยตรง ที่ดินโซนนี้งามนะครับ รอบข้างก็จะปลูก เป็นยูคาลักษณะนี้ไว้นะครับ แล้วที่เราก็จะไปอย่างนี้นะครับ คือ 45 ไร่เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยอยู่ในที่ของเรานะครับอันนี้ นะครับ45ไร่ปลูกมันไว้ลักษณะนี้ตลอดเลยนะครับทั้งแปลงเลย พื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวบัตรจะ บอกเส้นทางไปด้วยนะครับบอกเส้นทางไปด้วย พื้นที่ตรงนี้ถ้าออกไปตลาดศาลาลำดวน นะครับไปถนนสุวรรณสอนเส้น33นะครับ เพียงแค่5กิโลเท่านั้น นะครับเพียงแค่5กิโลถ้าไป อีกด้านหนึ่งนะครับไปทางตัวเมืองสระแก้วนะครับออกไปถนนเส้น33ก็เพียงแค่4กิโลเท่านั้นนะครับ4กิโลเท่านั้นแต่ไปตัวเมืองเข้าไปตัวเมืองนะครับโลตัสบิ๊กซีบขส.โรงพยาบาลสระแก้วทั้งหมดเลยนะครับ ตีโดยรวมแล้วจากที่ดินตรงนี้ออกไปก็10กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามา เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็217กิโลนะครับ217กิโล ที่ดินของเรานะครับเฉพาะแปลงมันนะครับอันนี้ก็จะเป็น เฉียงเฉียงออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ของเพื่อน ที่ของเรานะครับเฉพาะที่ปลูกมันไว้ นะครับเฉพาะที่ปลูกมันไว้รูปแปลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยม ท้ายจะกว้างๆนิดนึงนะครับแล้วหน้าก็จะแคบนิดนึงนะครับตามรูปแต่ไม่น่าเกลียดนะครับคือแบบสีชมพูที่วงไว้ นะครับนี่เลยนะครับ1และ2เนี่ยนะครับ45ไร่นะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างสวยเลย นะครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับก็217กิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ ชลบุรีนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากเปรียบเทียบจากชลบุรี158กิโลนะครับอันนี้คือ ที่ดินแปลงนี้เลยนะครับเป็นที่โคกลักษณะนี้เลย นะครับเป็นที่โคกลักษณะนี้ ที่โคกสวยๆเลยนะครับเจ้าของต้องการที่จะขายนะครับ ต้องการที่จะขายฝากบัตรมานะครับให้บัตรมาช่วย รีวิวนะครับบัตรไม่มีโลนนะครับไม่ได้ ให้ได้มุมมองมุมภาพทางอากาศนะครับ มองมุมสูงนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย ดินก็เป็นดินโคกลูกรังลักษณะเนี้ยนะครับ นี่เลยนะครับเป็นดิน เหนียวปนลูกรังนะครับแล้วก็ ดินค่อนข้างจะฟูนะครับ ดินค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เป็นดินลักษณะนี้เลย ทั้งแปลงนะครับ เป็นที่ราบเสมอนะครับ ไม่ได้สูงต่ำเช่นใดนะครับ ก็เป็นที่เสมอนะครับ ราคาก็ลองมาคุยกับทางคุณลุงได้โดยตรงนะครับ ที่ในโซนตัวเมืองนะครับ รอบข้างก็มีราคาประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ รอบข้างนะครับ แต่ว่าบางคนก็ขายนะครับ บางคนก็ไม่ขายนะครับ คนไหนที่ไม่ขายก็จะบอกราคาไร่ละ400,000 500,000แล้วแต่นะครับ แต่คุณลุงต้องการจะขายนะครับ บอกราคาไร่ละ200,000 บาท ราคานี้ให้มาต่อกับทางคุณลุงโดยตรงนะครับ ถนนคอนกรีตนะครับ ออกไปจากไฟฟ้าตรงเนี้ยนะครับ จากมุมกระท่อมที่เราขี่เข้ามาเนี่ยนะครับ ทางสาธารณะก็จะตรงไปเลยนะครับ แล้วก็ออกจากมุมตรงเนี้ยไปประมาณ300เมตร ก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ออกไปจากหมู่บ้านไปประมาณ2กิโลก็เป็นถนนสุวรรณศรนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าตัวเมือง ตีระยะโดยรวมแล้วก็10กิโลนะครับ จากที่ดินออกไปเลยนะครับ จากที่ดินออกไป จากที่ดินที่ต้องการจะขายเนี้ยนะครับ ออกไปตลาดสระแก้ว ตัวเมืองสระแก้วโลตัสบิ๊กซีบขสโรงพยาบาล สถานีรถไฟต่างๆนะครับ จากตรงนี้ออกไปก็เพียงแค่10กิโลเท่านั้น ถ้าออกไปอีกด้านหนึ่งอีกด้านศาลาลำดวนเนี่ยนะครับ ออกไปอีกด้านหนึ่งก็เพียงแค่5กิโลเท่านั้นนะครับ ออกไปถนนสุวรรณศรไปตลาดศาลาลำดวนนะครับ บัตรไม่ได้พาดูมุมสูงนะครับ เพราะว่ามันบัตรไม่ได้มีโดรนนะครับ ไม่ได้มีโดรนบินนะครับ บัตรก็จะให้ถ่ายให้เห็นสภาพประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีโดรนก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ก็จะซื้อโดรนสักเครื่องหนึ่งนะครับ พอได้บินนะครับ ให้ได้รับชมนะครับ รูปแปลงชัดเจนนะครับ แล้วก็ที่ดินมีการสอบเขตเรียบร้อยนะครับ มีหลักหมุดชัดเจนนะครับ มีหลักหมุดชัดเจน สอบเขตเรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาถ้าเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับ8ริ้วนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจาก8ริ้วมาชมที่ดินแปลงเนี้ยนะครับ ระยะทางที่ท่านจะเดินทางมา120กิโลเท่านั้นนะครับ120กิโลนะครับ120กิโลเท่านั้น ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจาก นครราชสีมานะครับ นครราชสีมานั้น 184 กิโลนะครับ จากจันทบุรีนะครับ จันทบุรี 166 กิโลนะครับ จันทบุรี 166 กิโล บัตรไม่ได้พาเดินรอบนะครับ เพราะว่าไกลนะครับ ก็จะให้เห็นสภาพสักประมาณหนึ่งนะครับ อีกที่เหลือก็ต้องให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ คุณมารับชมด้วยตัวเองนะครับ ถึงจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ราคาก็ตามนั้นนะครับ ก็มาต่อกับทางเจ้าของโดยตรงนะครับ มาคุยกับทางเจ้าของโดยตรงนะครับ วันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ เดี๋ยวบัตรจะซื้อโดรนนะครับ มาบินให้เห็นสภาพหัวท้ายแปลงนะครับ ให้เห็นหัวท้ายแปลง เห็นสภาพแวดล้อมรอบข้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ โอ้ย คุณนายเอ้ย โทรอะไรนักนอสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ